ก็แรงบันดาลใจที่ใดนี่ที่ที่มีกำลังใจเห็นผมเห็นเงินทุกมื้อ
อ๋อก็คือ
อย่างน้อยเป็นพันครับเสาหนึ่งครับ
อืมโอ้วันละพันเลยเนาะ
ครับ อืมเป็นพันครับ
อืม นี่ครับมันเป็นกำลังใจ
นั่นสวนทางในนั่นมันมันมันมีมองเห็นมองไปทางซ้ายทางขวามันมันมันเห็นแต่รายได้หมดเลยครับ
อืม เห็นเป็นเงินหมดเลย
ใครเห็นแต่เงินหมดเลยครับ
ครับผม
อืม
อืม
กล้วยบางเทื่อกับไปเอาไปเอาไปเตรียมไว้รับลูกค้ากับสี่ห้าเครือแบบนี้นะเขาก็ซื้อไปหมดทุกวันแหละครับ
ครับ
อืม
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาดูโคกหนองนานะครับ สวยๆนะครับ อ่า อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบนะครับ จากโคกหนองนานะครับ ก็มาสู่กับร้านอาหารนะครับ ที่อยู่กลางทุ่งนาแต่มีคนมานะครับ อุดหนุนหลายคนเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับ นี่เจ้าของตรงนี้ครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับให้แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับผม
ตาวิรศักดิ์มณีพร้าวครับ
อ๋อ นี่ครับก็อ่าจุดเริ่มต้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เล่าที่มาที่ไปนะครับได้ทำไมได้มาทำโคกนาที่นี่ครับผม
ครับตอนแรกอะโอเล่ากันเลยเนาะ
ครับว่าเล่าเลยครับผม
ครับ ตอนแรกอะคือมันมีแรงบันดาลใจครับเพราะตอนแรกผมก็มาการเกษตรแต่ว่าตอนแรกก็เคยไปอบรมเนาะเรื่องการเกษตรเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ครับ
อบรมมาหลายเทื่อหลายหลายครั้งนะครับแต่ว่าก็บ่สามารถที่เฮ็ดได้บัดนี้เลยผมตัดสินใจมีมีสระตอนสระลูกแรกนะครับประมาณสระเขาขุดให้ฟรีนะครับผมก็เฮ็ดมาเรื่อยๆครับปลูกผักปลูกอะไรก็ถือว่าปลูกเองขายเองนะครับปลูกเองขายเอง
อืมครับ ครับ
เลยเลยผมตั้งชื่อสวนว่าสำบายดีสวนเงินบาทนะครับอืม
อืมสบายดีสวนเงินบาท
ครับสำบายดีสวนเงินบาทเพราะว่าคำว่าเงินบาทนี่คือหมายความว่าผมหาเงินบาทมันหาง่าย
อืม ครับ
อืมปลูกผักแล้วก็กำขายกำห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าหาเงินบาทหาง่ายผมก็เลยว่าตั้งตั้งฉายาสวนผมว่าสวนเงินบาทสำบายดีสวนเงินบาทนะครับ
อ๋อ ครับผม
อืมบัดนี้ก็จุดเริ่มแรกคือตัวนั้นเป็นแรงบันดาลใจนะครับจากที่นั่นนั่นบ่เคยมีถนนนะครับบัดนี้ผมมีรายได้เนี่ยผมก็เลยเฮ็ดถนนเขาหน้าครับหมดเป็นแสนครับ
ครับ โอ้ เป็นแสนเลย
หมดเป็นแสนครับ
ครับผม
ครับเฮ็ดถนนเขาหน้าทางสะดวกรถปิกอัพแล่นเข้ารถเก๋งแล่นเข้าได้สามารถไปชมสวนได้นะครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยเออบัดนี้ก็เลยมันมีมันมีโครงการของพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาแนะนำเออเห็นแต่ตานี่แหละเออสามารถสิเฮ็ดได้คนในบ้านก็คนในชุมชนเนาะ
อ๋อ ครับผม
เป็นตัวแทนของหมู่บ้านได้
ครับ
เพิ่นก็เลยเล็งเห็นว่ามาหาผมว่าเออเฮ็ดบ่อโคกหนองนานี่ผมก็เลยถามกับครอบครัวนะครับตอนที่โคกหนองนาเกิดขึ้นก็คือความพร้อมของครอบครัวนะครับ
ครับ อ๋อ ก็ไปครอบครัวคือเห็นด้วยทั้งหมดเลย
ครับเห็นด้วยทั้งหมดครับบัดนี้ก็เลยเออพร้อมใจกันเออถ้าตกลงเฮ็ดเฮ็ดก็คือเฮ็ดเพราะว่าผมก็ฮักอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับ
อืมครับ อืม ครับ
เพราะว่าเฮ็ดนามันก็เฮ็ดโอ้เฮ็ดมาแต่ชั่วหลายยุคหลายปู่ย่าตายายเฮ็ดมาโดนแล้วก็ถือว่ามันบ่ดีขึ้นนะครับก็คิดว่าเออเฮ็ดสวนเพื่อปลูกผักปรับเปลี่ยน ก็คือว่าดีขึ้นนะครับ
อ๋อดีขึ้นกว่าทำนาเนาะ
อืมดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าทำนาเป็นเป็นรายได้ทุกวันนะครับ
ครับผม อืมพื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้ครับ
อืม ทั้งหมดเจ็ดไร่กว่าครับเกือบแปดไร่ครับ
เจ็ดไร่กว่า
ทำก็หมดเลย
อืม ครับผม
โคกหนองนาสามไร่เดิมทีของผมนั่นมันมันมันเป็นเกือบสองไร่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมทำแต่ก่อนนะ
ครับผม
ใส่งบประมาณเจ้าของตัวนั้น
อืมครับจากจากโคกนาฝั่งนี้มาสู่ร้านอาหารนี่คือร้านอาหารตรงนี้เปิดเปิดได้ยังไงครับผมเกิดขึ้นได้ยังไงตรงนี้ครับ
ครับ ก็คิดว่าเออถ้าเรา ถ้าเฮาเฮ็ดโคกหนองนาถ้ามีผักมีหยังคนมีคนมามาชมมาเบิ่งก็เฮาเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดขายอาหารนำคือสิดีก็ต้อนรับเพิ่น
ครับผม อ๋อ
ก็คือเออผลตอบรับก็ดีตอนแรกก็เฮ็ดร้านน้อยๆบัด
ไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับพาพาไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับครับครับ ครับ
นะครับ ก็ตอนแรกคือทำแค่อ่าอันเดียวเนาะที่นั่งอันเดียว
ครับที่นั่งอันเดียวบัดนี้ก็ลูกค้ามาหลายเฮาก็เริ่มขยายออก
อืม ครับผม
ครับต้อนรับลูกค้าก็ถือว่าเกือบเต็มทุกวันแหละครับรถก็จอดแบบนี้ที่แนมเห็นนี่แหละอืม
อืม ครับผมที่นี่ขายอะไรบ้างครับ
โอ้มีหลายอย่างตัวนี้ต้องถามแม่ครัวผมเป็นพ่อบ้านแต่ว่าผมก็
อ๋อพ่อบ้าน
ครับก็มีอาหารตามสั่งแหละครับหลายอย่าง
อ๋อแล้วก็มีกาแฟด้วยเนาะ
ครับกาแฟน้ำปั่นน้ำมีทุกอย่างเลยครับอืม
อืม ครับไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับพาพาไปเดินชมข้างในไปฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นเลย
ครับ ครับ ครับเชิญทางนี้ครับ
นี่ครับมีซุ้มมีอะไรจัดสวนสวยนะครับหน้าร้านครับผม
นี่ ครับ อืม ก็มีแขกมาอย่างนี้แหละครับมี
อืม
ลูกค้ามา อืม
นี่ฮะ นี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว
อืม
น้ำตกน้ำใสก๋วยจั๊บทุกอย่าง
มีในกาแฟโบราณมีหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อ มีหลายอย่างกาแฟโบราณก็มีเนาะ
ตามสั่ง
อืม
<laughs> ไปทานร้านร้านกาแฟ
ครับ
เมนูพิเศษก็มี
อืม
แม่บ้านเราทำผักขมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
อ๋อมามา
สามารถแปลเป็นอาหาร
มาดูฝั่งนี้นะครับผม
รสชาติ <laughs> นี่
นี่แม่บ้านกำลังทำอะไรอยู่ครับผมสวัสดีครับผม
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
นั่นผัก
ครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะผัดผักโขมค่ะ
ผักขม
โอ้ผัดผักโขม
เมนูใหม่ค่ะ
เมนูเมนูเด็ดเลย
อืม
ผักโขมน้ำมันหอยผัดน้ำมัน
ผักโขมเนี่ยมาจากไหนครับ
ของเกิด
เอามาจากสวนค่ะ
โดยธรรมชาติเลยครับขึ้นมาเองครับ
อ๋อธรรมชาติเลย อืม
อืม
นี่ครับเมนูเด็ดที่นี่เลยครับผม
<laughs> ผักหมผักหม
ครับผมนี่ครับที่นี่ก็คือเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับนั่งชมวิวนะครับสำหรับลูกค้าที่มานะครับนั่งชมวิวโดยโดยรอบเลย
ครับ ครับ
นะครับนัวเมนู
อืมทางนู้นก็เป็นกับกาแฟโบราณทางนู้น
มาดูหลายอย่างครับ ครับผมมีผัดไทยมีซีอิ๊วกะเพราทุกอย่างเลยอาหารเนาะ
ครับ อืม อืมครับ
อยากกินอะไรมาได้ที่นี่นะครับผมนี่คืออะไรครับผม
อืม นี่กล้วยฉาบครับแบบว่าเป็น ลูกเป็นแปรรูปจากนี่สวนกล้วยนี่แหละ
อ๋อแปรรูปเอง
ครับ แปรรูปเองขาย
อ๋อ
ก็พอได้ขายอยู่ครับก็ถือว่ารสชาติดีครับ
ครับผม ครับ
อืม
แปรรูปเลยแล้วก็มาวางขายตรงนี้เลย
มาวางขายตรงร้านครับ
อืม
จากที่สวนแหละจากเป็นกล้วยเป็นยังเนี่ยเอามาแปรรูป
ครับผม
ครับ
นี่ครับครบวงจรจริงนะครับผม
<laughs>
อืม ไปเดี๋ยวลุงพาไปชมต่อครับไปชมด้านโซนนู้น
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกเลยที่ทำตอนแรกเนาะ
ครับ
ทำแค่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ขยายนะครับพอมีคนมาเยอะก็เลยขยายเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โอ้ตรงนู้นก็มีสะพานเดินข้ามนู่นสะพานเดินข้ามเลยสะพานนี้ทำเองหรือว่าจ้างก็ทำครับ
อืม ทำเองครับทำเองครับ
ทำเอง อืมไปเดี๋ยวพาไปขึ้นสะพานฝั่งนู้น
ครับขึ้นสะพาน
มามาเยี่ยมชมครับผม ลุงพาไปก่อนเลยครับ
ครับ
นี่ฮะ การต่อยอดนะครับ จากโคกหนองนาก็เป็นในส่วนของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสะพานสวยงามอ่าเดี๋ยวเจ้าของพาข้ามไปก่อนเลยครับผม เนี่ย สะพานใครมาก็นะครับมานั่งถ่ายรูปได้ บรรยากาศดีครับผม นี่ฮะมีชิงช้ามีต่างๆนั่งครับ เดี๋ยวจะให้คุณลุงพาทัวร์ชมนะครับ
ใช่เลย
ชมสวนโคกนาไป
ไปทางนี้
พาไปเลยครับผม เนี่ยจัดสวนได้ดีครับ ได้สวยงามนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยเดินมาถึงเราก็จะเห็นต้นกล้วยนะครับ ติดเครือแล้วครับผม อ่า ในสวนโคกนานี้คุณลุงปลูกอะไรบ้างครับ
โอ้มี มีหลายอย่างมีกล้วยมีมะพร้าวมีผักทุกอย่างนะครับที่
อืม
อืม
นี่ครับพริกดูพริกครับ
มีพริกก็มีครับ
พริกมีเยอะมากเลยนะครับ
พริกก็มีครับ
โอ้อันนี้เมื่อกี้เราเห็นผักโขมเนาะเนี่ยเราเดินมาเราก็ไม่เห็นเลยผักโขมอยู่ข้างหน้านี้
ผักขมอืม อืม ครับ
นะครับนี่ครับ เกิดขึ้นธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ดูครับ
สามารถทำอาหารได้ปรุงอาหารได้
ครับผม
อืม
เออเราไม่เห็นต้นกล้วยเลย กล้วยเยอะมาก กล้วยนี่เป็นกล้วยพันธุ์อะไรครับ
กล้วยน้ำว้าครับอืมอืม
กล้วยน้ำว้าเลยอืม
มีกล้วยหอมก็มีฝั่งนู้น
จะพาไปชมเลยครับผม
ครับ
เนี่ยทำหลากหลายผสมผสานกันนะครับผม ต้นแคนะครับ
ต้นแค นี่เป็นเป็นแค่เกษตรครับแค่เกษตร
ต้นแคก็มี อ๋อ
นี่ขายดีด้วยนี่แค่เกษตรอืม
ครับ อย่างต้นกล้วยที่มาปลูกคือเอามาจากไหนครับ
ฝักใหญ่ ก็ไป บางทีก็ไปไปหากับพี่น้องเลยครับไปขอเขาบ้าง
อ๋อไป
ซื้อบ้างขอบ้างส่วนส่วนใหญ่ก็มีแต่พี่น้องให้นะครับนี่
ครับผม
มีแต่พี่น้องให้
ครับ
นี่แค่เกษตรครับแค่เกษตรนี่
อ๋อ
เก็บทุกเช้าครับนี่มันจะ นี่มันดอกมันโตนี่
อืมดอกนี่คือเก็บไปขายหรือว่าทำอาหาร
เก็บเก็บไปขายครับเก็บไปขายครับ
ไปขาย ไปขายที่ไหนครับผม
ก็ตามหมู่บ้านครับผมขายทุกเช้าครับออกทุกเช้าเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ ก็แล้วมีของที่ขายต่างๆ ก็คือจะเอาไปทุกเช้าเลย
ครับมีมีมีทุกเช้าเลย
อืมแล้วการปลูกที่นี่ปลูกแบบไหนอินทรีย์หรือว่าเคมี
อืม ก็อินทรีย์ครับอินทรีย์ครับ
อินทรีย์เลย โอ้แปลว่าใครที่กินพืชผักอาหารที่นี่ปลอดภัย
อืม ครับนี่ นี่ก็ฟักทองนี่ก็ก็ก็ขยายไปเรื่อยนี่
อืม
ตัวนี้มันเริ่มนี่นี่มันเป็นสวนใหม่ของโคกหนองนาโดยตรง
อืม
สวนผมอยู่ทางนู้นนี่นี่
ครับผม
มีบวบมีอะไร
ครับ
มองไปรอบๆมีทุกอย่างตะไคร้ก็ขายได้ครับตะไคร้หอม
อืม ครับผม
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับครับตรงนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อแบบอะไรนะครับ
ว่านประสานใจ
บานประสานใจนะครับ
ครับ อืม
พื้นที่
พื้นที่สามไร่ครับ
สามไร่
ครับ
นะครับผม
นี่ก็เป็นปลาครับนี่รูปหัวใจเป็นสระรูปหัวใจ
อ๋อ อ๋อนี่สระรูปหัวใจ
นะครับนะปลาก็เยอะแยะเลยครับ
นะครับ อันนี้เลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
ครับมีปลาตรงนี้ปลาตะเพียนครับต้องแบ่งแยกทางนี้ปลาปลายี่สบ
อ๋อ อ๋อ ก็แยกกันเลย
ครับแยกกันเป็นบ่อ
ครับผม อืม
ปลานิลปลาเพียนครับตรงนั้นเป็นรูปของปลาวาฬ
ปลาวาฬ
ครับ
ครับผมได้ขายยังครับผมปลาตอนนี้ครับ ได้จับขายยัง
ปลาปลาปลาบ่อนี้ยังครับแต่ว่าของไส้ไก่ขายแล้ว
โอ
เป็นของไส้ไก่ขายทั้งนั้น
้ ครับผม เนี่ย ต้นไม้ก็ มีทุกอย่างที่เราไปอ่าอบรมมาเนาะ
ครับ ครับ
อืม เนี่ยมีทุกอย่างเลยดูครับ ขนุนมะม่วงคานะครับ พืชสูงกลางต่ำเตี้ยเรียดินมีทุกอย่างเลยเนาะ
<laughs>
ดูครับสวยงามมากเลยครับผม
ครับ
นะครับ มีทุกอย่างนะครับสำหรับใครที่มากินมาชมที่นี่นะครับ ก็จะได้มาชมด้วยครับชมสวนเดินชมสวนเล่นนะครับเนาะหาบรรยากาศนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับหลายคนก็จะชอบหาบรรยากาศที่มีร้านอาหารแล้วก็มีสวนมีอะไรให้ชมนะครับผมเนี่ยอย่างคุณลุงก็เป็นต้นแบบนะครับของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้ได้มาทำตรงนี้นะครับผม
ครับครับครับ
อ่าในการทำนับช่วงแรกนะครับอ่าชาวบ้านเขาจะมองว่าไงบ้างครับการที่เรามาทำเกษตร
ก็
จากที่ทำนาดีๆเอามาเปลี่ยนที่ปลูกพืชผักต่างๆเขาว่าไงบ้างครับ
เขาก็มีเสียงสะท้อนมาอยู่ว่าเออจกขุดแบบนี้บ่เสียดายหน้าบ่เขาบอก
อืมครับ
ผมก็ผมตั้งใจแล้วเสียดายเสียดายก็ต้องทำใจแต่ว่าผมก็ว่าพยายามเฮ็ดให้ได้
ครับ
พร้อมทั้งครอบครัวแล้วว่าพยายามว่าต้องเฮ็ดให้ได้นะครับให้เขาเห็นนี่ก็เพิ่งผ่านจะจะถึงปีพอดีเนาะ
อืม ครับผม
ก็ถือว่ามัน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 แนมเห็นนะครับมันแนมเห็น
อืม
แต่ว่าชาวบ้านบางคนบ่เคยออกมาถ้าออกมาก็แปลกใจเลยเพราะว่าอันนี้สงจากน้ำฝนเนี่ยน้ำบ่อเนี่ยเวลามันแห้งก็หด
ครับ อืม
บัดนี้น้ำฝนมาต่อเนื่องกันเนี่ยเขาเห็นบ่อผักครับ
ครับ
เริ่มพืชเลยด้วยอันนี้สงนี่นี่ผมก็ไปหาอันนี้นี่นี่ขี่ขี่ควาย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ปุ๋ยคอกนะครับ
ครับผม
บางเทื่อก็เอามาจากจากคอกวัวตัวเองบางเทื่อก็ซื้อเขาแน่
ครับ อืม
ขอซื้อน้ำพี่น้องแน่นะ
ครับ
ก็สามารถมาทดูกำลังงามครับกว่าหลายอย่างครับผมคือว่าผมเฮ็ดไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยจักสิว่าจังไดผมก็โอ้ก็แรงบันดาลใจที่ใดนี่ที่ที่มีกำลังจะเฮ็ดผมเห็นเงินทุกมื้อ
อืม อ๋อก็คือ
อย่างน้อยเป็นพันครับเสาหนึ่งครับ
อืมอู้วันละพันเลยเนาะ
ครับเป็นพันครับ
อืมนี่ครับมันเป็นกำลังใจ
นั่นสวนทางในนั่นมันมันมันมีมองเห็นมองไปทางซ้ายทางขวามันมันมันเห็นแต่รายได้หมดเลยครับ
อืมเห็นเป็นเงินหมดเลย
ใครเห็นแต่เงินหมดเลยครับ
ครับผม
อืม
อืม
กล้วยบางเทื่อกับไปเอาไปเอาไปเตรียมไว้รับลูกค้ากับสี่ห้าเครือแบบนี้นะเขาก็ซื้อไปหมดทุกวันแหละครับอืม
ครับ อืมนี่ครับเนาะสิ่งที่เป็นกำลังใจเนาะคือเราทำแล้ว
นี่ครับอืม ครับ เห็นทำแล้วเห็นครับ
พอเกิดรายได้เห็นเงินนะครับ
เห็นเห็นไม่ต้องรอเลยครับ
อืม
เห็นเลย
ครับ
นี่นี่โคกหนองนานี่มันกำลังเป็นรายได้แต่ว่าของที่ใดแต่ก่อนคือสวนเก่าผม
โอ้สวนเก่า
สวนเก่ามองไปเห็นครับนี่คอกวัวคอกอะไรอยู่นู่นครับ
ฝั่งนู้นเนาะ ครับครับผม
เออทั้งนั้นครับ
อืม
ปลาก็โอ้มีหอยขมมีปลาทุกอย่างเลยครับที่
อืม
บางทีลูกค้าเขาอยากกินหอยขมพวกก็ต้องงมไป
ครับ
งมไปขายให้เขาครับ
อืม
เป็นจังซั่น
ครับผม
นี่คือว่าความสุขอยากกินเขาอยากกินปลาก็ได้กินนี่อยากกินบางเทื่อกับลูกๆเขาเวลาเขามีเวลาเนาะเป็นลูกๆหลานๆเขาก็มา
ครับ ครับ
มาตกเบ็ดเขาก็ได้แล้วเออตกเบ็ดก็ได้แล้วนู่นปลาครับอืม
อ๋อตกเบ็ดเอาเลยโอ้นู่นนู่นปลาเห็นเลยครับนู่นนู่นปลาโผล่ขึ้นมาครับ
อืม
อืม
สานั่นตัวใหญ่ครับปลานิลตัวขนาดนี้ปลาตะเพียนใหญ่ครับอืมทางแถวนู้น
ครับ ครับ ไอ้ ไอ้ที่เราเห็นตรงนู้นน่ะก็จะเป็นทำอะไรครับเนี่ยตรงไม้ไม้
ทำเป็นเขาเอออย่างภาษาของของพวกกรมพัฒนาที่ดินเนาะโอ้พวกอันนั้นประมงเขาว่าอหย่างอหย่างที่เขาไปอบรม
ทำอะไรนะครับเนาะทำอาหารให้ปลาเนาะ
อาหารให้ปลานะเนี่ยมันกินหมดแล้วผมยังไม่มีเวลาใส่เอาเพิ่มเลยนี่
อ๋อ เป็นเป็นอาหารแบบพุทราเลยเนาะ
ครับพิซซ่าพิซซ่า
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับอาหารตัวนี้ครับ
ใส่มันมีปุ๋ยคอกมี หลายอย่างมีฟางแหละครับเศษฟางเศษอะไร
อ๋อครับ ครับ
ดูเอาใส่หลายทีแล้วหมดเลยครับหมดเลยอืม
โอ้หมดเลยแปลว่าปลามันมากินตอดกินเรื่อยๆเนาะ
ปลาปลากินครับ
อืม
อืมมันเริ่มโตแล้วนี่เห็นไหม
ครับ แล้วยังอาหารทุกวันนี้ได้ให้อาหารไหมครับ
ให้ให้แต่ห่างๆครับ
ให้ห่างๆ
ห่างๆ
อ๋อประมาณกี่วันครั้งครับ
ห่างๆก็ประมาณอาทิตย์หรือว่าบางทีก็ให้เป็นกรรมสองกรรมพอมัน มันช่วยเหลือตัวมันได้อย่าให้อย่าให้มันผอมนะ
อืมย้ายขาดเนาะ
ครับอย่าให้ขาด
อืมไปมีมีมีตรงไหนพาชมอีกครับผม
ครับ ไปทางไหนไปทางนี้ไหม
ไปได้ครับผม
ไป ครับ
ดูครับดูต้นกล้วยครับสวยงามมากเลยครับต้นกล้วยครับ
อืม อืม ดูอืม
อันนี้กล้วยนี้ได้ขายต้นยังครับได้ขายหน่อมันยัง
ยังยังครับยังยังยัง
ยังบ่ อืม
อืม
เนี่ยครับดูครับ
ก็
ดูเฉพาะกล้วยก็พอแล้วครับว่าดินตรงนี้สมบูรณ์
ก็ ก็มีคนมีคนมาติดต่อสื่ออยู่ครับแต่ยังยังบ่ทันได้ขายอยู่
อ๋อ
อืม อืม
ดูมีแต่ต้นอวบๆใหญ่ๆเลยครับ
นี่นี่ครับนี่ผักบุ้งนี่ อันนี้สงนี่ครับจากผักบุ้งนี่ก็ขายได้ครับกำห้าบาท
อืม
กำห้าบาทนี่
ครับ
เอาไปขายทุกวันครับ
นี่ครับรายได้คือผักบุ้งเราไม่ได้เปิดเนาะ
เออนี่รายได้ครับ
เราเราไม่ได้ปลูกเนาะมันเกิดเอง
ไม่ได้ปลูกครับ
อืม
มีมีต้นแคก็เสริมไปเรื่อยนี่
โอ้ ต้นแค
นี่
บักอึ
ตะไคร้ก็ เอาเอาไปมือละกอ
อืม
เอาไปขายช่วงเช้ามือละกอก็ได้ก็ประมาณ
ครับ
ห้าสิบหกสิบบาทครับ
ครับผม
นี่ยอดผักบุ้งครับ
โอ้ดูผักบุ้งสวยๆเลยครับ
นี่ก็เก็บเก็บทุกมือครับเก็บทุกวันครั้บนี่
โอ ครับผม
นี่นี่ผลผลได้จากโคกหนองนาตัวนี้
ผลพลอยได้เลยนะครับผักบุ้ง
ผลพลอยได้ได้ทุกวันครับ
คือผักบุ้งนี่ก็เป็นอาหารปลาได้เหมือนกันเนาะ
อืม ได้ครับได้นี่
อืม
นี่แตงไทยเนี่ยก็ปลูกสลับไป
โอ้ แตงไทยก็มี
นี่แตงไทย
โอ้นี่นี่นี่ครับพืชคลุมดินอย่างดีครับผม
นี่แตงไทยครับ
นี่ฮะกำลังออกดอกเลยเนาะ
ครับ
อืม
นี่กล้วยจากปลูกช่วงเมษาปีที่แล้ว
โอ้ไปดูกล้วยนี่หน่อยครับผม
กล้วยครับกล้วยอืม
หวีใหญ่เครือใหญ่นะครับ
นี่ กล้วยนี่
โอ้
นี่ครับมันกำลังนี่นี่กล้วยไม้ครับกำลังออกลูก
อืมอันนี้อันนี้เพิ่งออกลูกเลยเนาะ
ครับหลายเครืออยู่มันออกหลายเครือแล้วครับ
ครับผม
หลายเครืออยู่
ดูดูต้นสมบูรณ์นะครับนี่ครับมี
อืม
สี่ต้นนี้สมบูรณ์มากต้นใหญ่เลย
ครับ
นะครับดูความสมบูรณ์นะครับเกิดจากการที่ อ่าห่มดินเนาะ
ครับผมดิน
มีห่มดินด้วยอะไรบ้างครับผม
ครับ
ใช้ฟาง
ใช้ใช้แกลบใช้ฟางเลยครับปุ๋ยคอกเล้ยครับ
โอ นี่นะเป็นแกบดิบครับนี่นี่นี่
อ่ะ ครับครับแกลบ
แกบดิบฟาง
ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ
ครับ
อืม
อืม
นี่ฮะ ทำให้ต้นไม้เราโตสวยงามเลย
ครับ
นะครับ
มีฟักทองยังกำลังสิออกลูกนี่ก็กำลังจะเป็น อืม
โอ้ฟักทองนี่กำลังปิดลูกครับ
อืมปลูกไปกำลัง ครับ
กำลังปิดลูกเลย
อืม นี่ไม่รดน้ำนะก็นี่สง
อืม
จากฝนจากนี่แหละ
ครับ
ครับ
นี่ครับต้องบอกว่าโครงการโคกนานี่คือโครงการฟรีเนาะ
อืม ครับพี่ครับพี่
ขุดฟรีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นพอเราได้มาก็ต้องดูแลเนาะจะได้อ่าให้เห็น
ครับ นี่ก็แตงโมครับนี่ก็อันนี้สงจากนี่แหละมันเชื่อกันแตงโมก็มีครับนู่นๆครับ
โอ้แตงโม นี่ฮะ แตงโมแตงโมนะครับ
แตงโมแตงไทย
มีกามาขโมยไหมครับผม
ครับ มีมีเหมือนกันครับนี่ฟักทอง
อืม
อืม
โอ้โนฮะเยอะแยะเลย
นี่แหละไทยบ้านเพิ่นเพิ่นเห็นผมกับเพิ่นว่าโอ้บ่เสียดายนะบัด
นะครับ
ถ้ามีคนเข้ามาเดียวนี่ แต่คนเขามาเรียนก็แปลกตาเลยว่า มันมันมีพืชหลายอย่างแปลกตาครับมัน
อืม แตงโมครับดูแตงโมครับ
ครับ
โน่นแตงโมอยู่ลูกนู้นครับ
ครับ
นี่ครับพืชคลุมดินครับดีกว่าเราปล่อยพื้นที่ว่างเปล่าเนาะ
อืม ครับ ทางนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นนี่ไม้
อ๋อ
พวกไม้ประดู่ไม้ ยางกำลัง
เป็นพืชเศรษฐกิจเนาะไม้ป่าไม้ป่าเศรษฐกิจ
ทำไม้ป่าไม้ป่า
นะครับ
นี่บวบก็มีครับบวบนี่ก็สามารถเอาไปขายได้
อืม นี่ครับไม่ต้อง
สามลูกสามลูกก็สิบบาทครับก็ไปขาย
ไม่ต้องทำคางเลยเนาะ
ครับ
อืมแบบนี้เลยให้มันเลื้อยไปเลย
แบบแบบทำทางก็มีนู่นอยู่ตรงนู้น
อ๋อไปเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นเลย
<laughs> ครับ
นะครับ
นี่บวบครับบวบอืมก็ ปลูกทิมไปก็จะเป็นอานิสงส์พลอยได้ไปคือกัน
ครับ
เป็นเงินทั้งหมดครับ
อืม
เป็นรายได้เฮานี่แหละสามารถให้ ครอบครัวมีพลังก็อยู่นี่แหละครับ
ครับผม
มันมองเห็นเสมอ
อืม
ครับ
ดูว่าต้นมะม่วงนี้กำลังออกดอกเลยนะครับมะม่วงเนี่ยออกดอกหลังเขาเลยนะครับ
ครับ มะม่วง ครับ
นี่แหละครับบางคนว่าทำโคกหนองนาแล้วได้อะไรกินได้รายได้จากไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็น
มองเห็น เออ
นะครับรายได้นะครับ มีพออยู่พอกินเนาะถึงโควิดไปไหนไม่ได้ก็มีอาหารกินเนาะ
มีมีครับมีครับ
อืม
นี่ก็ไม้ไผ่เพิ่งปลูกได้ ประมาณบ่ถึงปีหรอก
เป็นไผ่อะไรครับผม
เป็นไผ่อะไรแบบไผ่กิมซุงนะ
ไผ่กิมซุงอืม
อ่ะ อืม
ครับผม
มาทางนี้
ไป เป็นไงบ้างครับทำแล้วมีความสุขไหมครับ
เออความสุขอยู่นี่นะครับโรคคลายเครียดก็อยู่นี่
อืม ครับแล้วถ้าย้อนกลับไปได้นะครับจะทำไหมครับโคกหนองนาถ้าย้อนกลับไปได้นะครับ ย้อนกลับไปแต่แรกเลยจะทำไหมครับ
โอ้ยถ้าพูดถึงว่า ทำ ขันทำนานนะ ขัน ก็เป็นคนมีตังค์แหละครับ
ครับ
คิดว่าถ้าเฮาทำมาจาก ประมาณเฮาอายุยังประมาณยี่สิบหรือสามสิบเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดแต่ฉันตัดสินใจว่าได้เรียนรู้จาก ศูนย์เออหน่วยงานนั้นนั้นนี่เพิ่นพาไปอบรมถ้าเฮาตัดสินใจเฮ็ดตอนแรก เฮาบ่อยู่จังซี่แล้วครับ
อืม
นี่ผมก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นเพราะหยังดีขึ้นผมเห็นเงินซุมื้อได้รับเงินซุมื้อ
ครับ
นั่นก็บักเขือยาวครับอืม
โอ้ไปดูบักเขือยาวครับ
บักเขือยาวก็มีครับอืม
ยาวมากเลยครับผม
อืมอืม
โอ้นี่ยาวมากเลยนะครับ
นั่นบักเขือยาวครับ
นี่นี่นี่มะเขือยาวครับ
นี่ก็มี นี่ก็ มันก็เก็บไปขายค้ากันครับ อย่างละเล็กละน้อยก็เป็นเงินหมด
อืมเป็นเงินเบิร์ดเลยครับนี่
ครับ เป็นเงินหมดครับ
นี่ครับ
เป็นเงิน
อันนี้ก็ปลูกใหม่เพิ่มเนาะมะเขือเนาะ
เพิ่มอยู่เรื่อยๆครับเพิ่มอยู่เรื่อยๆ
อืม นี่ครับทุกอย่างเป็นเงินหมดนะครับผม
เป็นเงินหมด เด้
โอ้เรามาดูตรงนี้นะครับอ่ามีสแลนทางแสงมาดูครับว่ามีต้นอะไรพิเศษอยู่ข้างในบ้างนะครับ
สส สแลนนี่พลูครับพลูพลู
อ๋อเป็นพลู
พลูเพิ่งปลูกใหม่ครับ
อ๋อก็คือต้องทำทางแสงให้เหรอครับ
ครับ แต่มันติดดีๆก่อนค่อยเอาออก
อืมไปไปดูพลูหน่อยครับผม
ครับ
อันนี้เป็นพลูที่คนแก่กินเนาะ
ใช่ <laughs> ไว้ขายเหมือนกัน
ก็ไว้ขายเหมือนกันเนาะ อืม
ครับ
นี่ครับพลู
ไปช่วยงานบางทีก็เก็บอืม
อันนี้ต้นพันธุ์ไปซื้อมาหรือว่าแบบไหน
ไปซื้อมาครับนี่ต้นละร้อย
ซื้อมา ต้นเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อต้นละร้อยบาท
ต้นละร้อยครับ
แล้วก็ทำเสาค้ำให้เนาะ
ซื้อมา ครับครับ เดี๋ยว
นี่ครับหลายคนอาจจะมองข้ามเนาะพลูนะครับสามารถที่สร้างรายได้ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเผื่อมันใหญ่ก็ต้องหาใหม่หลัก ซับรอบๆให้มันให้มันเลื้อยไปให้มันไต่ไปได้
อ๋อครับผม
ครับมันก็จะเป็น แตกพุ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ครับ
ครับ
นี่ครับระหว่างข้างๆนี้ก็จะเห็นพริกแซมเต็มไปเลยครับ
พริกครับพริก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 ครับ
ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่านะครับผม
ครับ
นี่ครับดูมะละกอก็มีนะครับบักฮุง นะครับ นี่ครับก็ที่นี่เปิดร้านอาหารนะครับผลผลิตจากนี่ก็เอาไปทำร้านอาหารใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อืมแปลว่าลูกค้าที่กินอาหารที่นี่ปลอดภัยเป็นของอินทรีย์นะครับผม
ครับ
ปลอดภัยจากสารเคมีสุขภาพดีครับผม
ครับ นี่แหละผมก็ งานหลักๆก็เวลาว่างๆมาแต่ขายผักแล้วก็ได้ซอยเขาอยู่ทั้งร้านแน่บางเทื่อลูกค้าเขาสั่งหลายก็ต้องไปส่งซอยลูกแน่
อ๋อ
อืมบัดนี้ก็มาเข้าสวนหลังจากเข้าสวนก็ อืมก็ยึด บางเทื่อก็ลูกเขามาซอยแหละมาซอยเวลาว่างทางนู้นนะ
ครับ ครับ
ก็มาซอยอืม
อืมแปลว่าตรงนี้คือเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะ
ครับธุรกิจครอบครัว
อืม นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าครอบครัวเห็นด้วยนะครับแต่ถ้าเราทำเกษตรครอบครัวไม่เห็นด้วยก็ทำอะไรก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ
ครับครับ ใช่
นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นต้นแบบ
นี่นี่สวนเก่าผมทั้งที่ครับอืม นี่เป็นสวนใหม่โคกหนองนาก็เพิ่ง
อืม
เพิ่งเพิ่งมีรายได้เกิดขึ้นมาแล้วนี่มีรายได้
ครับ
แต่แต่สวนเก่านั่นเป็นรายได้ประจำปีเลยแหละประจำมือเลย
อ๋อ ไปเดี๋ยวไปดูสวนเก่านะครับก่อนที่จะมาเป็นโคกหนองนานะครับก็จะมี
อืม นี่นี่ก็โอเคอืม อืม
การนำเกษตรมาก่อนเริ่มต้นมาก่อนแล้วนะครับ
ครับ
มาดูครับ สวนเงินบาทนะครับ
<laughs> สำบายดีสวนเงินบาท
สบายดีสวนเงินบาทนะครับ
ปลาหลายเงี้ยตัวนี้
โอ้
อืม
เยอะแยะเลยครับปลาไม่ต้องห่วงอาหารเยอะแยะเลย
ครับ
นะครับ
มีทั้งหอยขมมี
อืม
มีทุกอย่างแหละครับที่เฮากิน
ครับ
ของใส่ของซอยอยู่นี่อืม
ครับ
ก็มีฟางมีของงัวมีควายผมก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปกติ
อืม อ๋อก็เลี้ยงอยู่ตรงนี้ด้วย
นั่นข้างบวบ
ครับ
ก็เป็นรายได้หมดทั้งหมดครับ
นี่ครับผมสบายดี
นี่สวนสบายดีสวนเงินบาท
สวนเงินบาทคุณตาวิรศักดิ์มณีพร้าว
มันยังขึ้นเคลื่อนเนี่ยเออนี่
ครับผม
สำบายดีสวนเงินบาทนี่ผมตั้งเพื่อน มีหน่วยงานทหารเพิ่นมาเล่นมาเยี่ยม
อืม
เพิ่นเอาคือบ่เฮ็ดสวนเงินล้านลุงนะบ่
<laughs>
เงินล้านผมเอาผมเงินบาทวะเงินบาทผมเอาง่ายวะ
อืม ครับ
ทั้งนั้นก็มีพริกครับมีผักบุ้งอืม
โอ้นี่มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับผักบุ้ง
มีมีผักบุ้งมีมะนาวมีบักแข้งเครือพ่วงครับอืม
ครับ อันนี้ก็เป็นที่พักเนาะ
ครับที่พักเลยครับที่พัก
ไว้พักผ่อน ไว้นอนเฝ้าสวนนะครับผม
นี่เวลามาเหนื่อยๆก็นอนนี่แหละครับ
อืม
นี่สวนเงินบาทผม
อ่ามาดูอาหาร มาดูปลานะครับ
ปลานี่เป็นปลาปอเก่า
ฝั่งนี้เป็นปลาอะไรครับผม
เป็นปลาหลายอย่างครับหลายชนิดมีทั้งปลานิลปลายี่สบนวลจันทร์
อ๋อ
มีปลาตะเพียน
มาดูปลานะครับ
ครับ
ปึ๊บโยนมาแล้วครับผม
แต่ว่าส่วนมากผมบ่ค่อยได้ได้วานดอก
อ๋อ
ด้นๆแล้วก็
ครับโนโนขึ้นมากินแล้วครับ
เดี๋ยวได้มันก็มาเดี๋ยวก็มา เพราะว่ามันมันบ่ค่อยได้
ครับไม่ค่อยได้กินเนาะ
ครับ
อืม สรุปให้ฟังหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับทำอ่าถึงตอนนี้นะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ มีความสุขไหมครับ
มีความสุขสบายขึ้นครับเพราะว่ามัน เกือบที่ว่าเป็นโรคคลายเครียดก็ได้แหละเพราะมันมีสวนดูแลเนาะ
อืม
มอง รอสวนไปก็มีแต่พืชเป็นผักเป็น มีปลาในสาก็มีปลาทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่ามีความสุขครับ
ครับผม
อืม
อืม ถ้าย้อนกลับไปได้นะครับ อ่า เสียดายไหมครับ ที่ที่มาทำเกษตรแบบนี้ครับผม
โอ้เสียดายครับอืมถ้า <laughs> ย้อนไปแล้วโอ้แต่เฮ็ด ตรงนี้มาโอ้หลายสิบปีแล้วคือสิ โอ้ง่ายๆคือสิบ่อึดบ่อยากอืมขนาดนี้ก็มันพอไปมาได้นะครับ
อืมครับ ครับ
ก็ถือว่ามีความสุขอืม
อืมครอบครัวญาติพี่น้องก็อยู่ด้วยกันได้มีความสุขเนาะ
อืม ครับอยู่ด้วยกันยังมีความสุขครับเข้าสวนกันเออยิ้มแย้มให้กันเห็นผัก
ครับ อืม
ที่ปลูกมาด้วยมือตัวเองนี่เห็นมันงอกงามขึ้นมากโอ้นั่นคือพลังใจ
ครับ อืม
ครับอืม
ครับ ก็อยากให้ฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่อยากทำหรือว่ากำลังเริ่มต้นอยากให้ฝากหน่อยครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องอันนี้ก็ต้องให้ปรึกษากับลูกเต้าก่อนว่าเออหาคิดให้ดีว่าเออถ้าเขาไปนำใดก็โอเคเนาะ
ครับ
ก็เออนี่ก็ผมคือกันแหละก่อนที่ใดก็ต้องถามลูกถามเมียนะครับเพราะว่า ต้องให้เข้าใจกันนะครับว่าเมื่อเฮาเฮ็ดผู้เดียวก็โอ้มันสำเร็จยากครับ
ครับ
เมื่อเฮ็ดแล้วขัดกันกับครอบครัวมันก็มันบ่ใช่เนาะ
อืม ครับ
ถ้าเฮ็ดแต่เออถ้าลูกเมียพร้อมก็อยากแนะนำให้พี่น้องได้เฮ็ดอยู่เพราะว่ามัน
อืม
สมัยนี้แฮงโอ้เขาก็ปุ๋ยก็แพงนะครับก็อยากให้เฮ็ดนาลอยลง
ครับ ครับ
หันมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เฮ็ดสวน นี่แหละครับพวกพวกนี้แหละอืมที่ของเฮากินซุมื้อนะชีวิตประจำวันของเฮา
อืม ครับผม
เฮ็ดให้มันได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ให้มันสื่อน้อยลงนะครับ
ครับ
มีรายได้เข้ามาให้รายจ่ายมันน้อยลงนะครับ
ครับ
คือเฮ็ดคือผมนี่ผมก็คิดว่า ครบวงจรอยู่แล้วครับอยากกินปลาก็ได้กินอยากกินหอยก็ได้กินมีผักมีพริกมีสุสิ่งทุกอย่างนะครับคือของอืม
ครบวงจรเลย อืม ครับผม อ่าสำหรับใครที่อยากมาชมที่นี่นะครับ
เนาะ
อ่า อยู่บ้านอะไรให้บอกชื่อบ้านนะครับ บ้าน
บ้านบกกับบ้านบกหมู่ที่แปดตำบลกระออมสำนักงานสุรินทร์ครับมาง่ายทางสะดวกครับอืม
ครับผม มีอาหารการกินทุกอย่างเนาะ มาได้เลย
ครับครับครับอืม
อืม ครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ได้ข้อมูลความรู้หลายอย่างนะครับ
บรรยากาศดี
อ่า อยากมาเห็นบรรยากาศ อยากมาเที่ยวก็แวะมาเลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงนะครับที่ให้มาชมสวนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ